ครับสวัสดีครับมื้อนี้อยู่กับช่องพันบ้านนา มื้อนี้ผมว่าสิปล่อยลูกหอย นี่ลูกหอยที่ผมเลี้ยงไว้นี่ครับ นี่สิเอาไปปล่อยแล้วมื้อนี้หลายอยู่ เห็นบ่นี่ครับ ผมสิไปปล่อย หนึ่ง หลายอยู่นะครับสองสามสี่ ห้าหกเจ็ด ปุ่นยกไปแล้วอีกจักคุสองคุครับ เดี๋ยวผมสิมาปล่อย นี่ครับ มัน ตัวน้อยต้องเททั้งน้ำเลยครับ จั่งสิได้ เพราะว่าผมลองเอาแยงใส่เบิ่งแล้วมัน อันนี้ผมก็สิปล่อยก่อน พอดีผม ถ่ายไปรอบนึงแล้วลืมกดบันทึก นี่จนเทแล้วเหรอ นี่ลูกหอย ป่านนี้ ผมสิพาไปเบิ่ง หอย ไข่หอย ไข่หอยเชอรี่ นี่ผมสิเอามาไว้นี่ละบาดนี้ แต่ก่อนผมใส่คุ บาดนี้ ผมได้แบบอย่างหมู่เพิ่นแล้วผมก็สิเอามาวางนี่แหละ พูดตัวพูดผมก็ย้ายมาพี่แล้ว ที่ผมเทน่ะโอ้ หลายพันโตอยู่ อันนี้ผมสิพาไปเอาไข่ อยู่ที่ผมเพาะ นี่ยังมีติดอยู่ไหมครับขนาดมันเทบ่ออก ถ้าสิเทไปก็ย้านมันตายมันบางแห้ง ก็เลยเอาให้มันออกเองก่อน บาดนี้ผมก็สิไปเอาไข่อยู่รัง อยู่บ่อพ่อแม่พันธุ์พุ่นล่ะ เบิ่งไข่หอยเลยครับบาดนี้ อุ้ยเต็มเลยนี่ นี่ ผมจะไปฟัก นี่หอย นี่ไข่มันครับ นี่ เต็มเลย นี่ โอ้ยมึงครับ ถ้าไม้ก็มีไม้ผมก็สิได้เอาไปเสียบเลยเพราะว่าผมผสมดินไว้อยู่ นี่ครับ นี่น้ำไม้นี่ก็มี มาเดี๋ยวผมแซะไข่หอยเลยครับบัดนี้ แซะแน่ ตัวนี้ห้อง มือห้องดีกว่า จังนิ่ม
เสร็จแล้วง่ายบ่พ่อใหญ่
เอาเกียงแซ่นี่แหละครับ
โอ้แตก
แต่ฟังไหม บ่คือใครใส่ใหม่ ห้องคดีครับกาว่าก็ได้ <laughs> แตกแน่ก็ธรรมดาละ หลายอยู่ดอก ท้ายน้ำไม่ไข่เต็มเลยล่ะ ไข่ใส่ใหม่แล้วดีใหม่มาเสียบ นี่ก็แตกใน อู้หลายครับ พี่น้อง เต็มเลย ก็ไปเกียงแซะกันสิละ เห็นบ่ หมูไข่ใส่ใหม่ หมูนี่เอาไปเสียบเลย เดี๋ยวออกไปทางนอกไป นี่มีไข่บ่ยัง ปึ๊บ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  ไข่อายะ เออตัวนี้ไข่ใหญ่ครับ
ใส่ ให้เบิ่งนำแหน่
นี่แล้วนี่ เชอรี่ผสม
โอ้ยมันสิพักแล้ว
อิหยังบุนี่
โอ้ยมันสิออกลูกแล้วนั่นมันแก่
เป็นละมั้ง
แก่แล้ว แล้วมันแก่แห้งขึ้นขาว
พูดหลายคัก เพิ่นกินอิ่มแล้วเพิ่นไข่ เอาไว้บ่ได้มันกินลูกเจ้าของ ต้องเอาออก
หายใจเสร็จซั่นบ่ อ่อนกั้นหายใจบ่ บ่ปากเนาะ
ย้านมันแตก
กั้นหายใจเสะ
จักสิเว้าอิหยัง
พ่อใหญ่เอ้ย
เฮ็ดจั่งซี้ล่ะครับแซะเดี๋ยวไปเพาะ
โอ้ย หมดแล้วบ่
นะ
ยัง
ยัง
ฟังพุ่น
ฟังพุ่นที่เต็มอยู่อ่ะเนี่ย
โอ้ย มันก็ยากเนาะคนยาก
เบิดนี่ นี่ ทำไมมาเสียบให้ไข่ก็บ่อยากไข่ไข่ใส่กำแพงล่ะเพิ่น ใส่ไข่ใส่ผนัง
มันไข่ก่อน มันไข่ก่อนแล้ว
เอ้อฮ้องดีคักก็เว้าก็ได้ เสียงดีคัก ม่วนเฮามีกาเว้าฮ้องให้ฟังซุมื้อ
ใส่เซลอยู่นี่
พันธุ์พันธุ์บักใหญ่
เห็นผู้หลักสีทองอยู่ โคโลอยู่พุ่น
สีทองหลายอยู่
พุ่นน่ะ นี่พี่น้องนี่บักใหญ่นี่โคโลอยู่เนี่ย แก้วอยู่ใส่สีทองอยู่หันนั่น
สีทองนี่ก็พุ่น ตัวนี้อุ้ย
นี่ก็แม่น
เหียเจาะ
แซ่หมองนี้ก่อนนี่
เอาไว้บ่ <laughs> เจ๊ได้บ่นี่
บ่ได้ก็ปล่อยมัน
ได้
ท่านนั้นอีกสองสามไข่เห็นไหม
นี่ดิไข่หนึ่ง
นั่น
เดี๋ยว เด็ดเอาตัวนี้ก่อนปึ๊ดนี่ พูดลายคัก
สามหั่ง
สามไข่
สามหั่ง
<laughs> สามหั่ง
หั่งไข่
กะหั่งเขาเอิ้นหั่งคือแมงดานั่นล่ะ
สามหั่งกันเนาะ
ถ้าพาหัวขวดมันสั่นล่ะ หลายดอกสีทองน่ะ
สีทองเหลือง <laughs> สีทองเหลือง
สีทองกับเหลืองมันเนาะ ยางงามเลย ยางงามสีทอง พี่น้อง ผมนี่ปล่อยหอย หอยน้อยหมู่น่ะผมมาปล่อยแล้ว แต่ก่อนผมใส่น้ำคุบัดผมมาเปลี่ยนใหม่ หลายอยู่หลาย กูเป็นพันโตมั้งหลายคุแปดคุอันนี้ผมสิเอามาใส่ตะแกรงนี่ นี่ ผมเฮ็ดไว้แล้ว อันนี้คือบ่อเป็นบ่อฟัก นี่ ผมสิเฮ็ดเป็นบ่อฟัก นี่ไข่ผมเอามาแล้วนี่ นี่ครับ
นี่ไข่จะให้เบิ่ง
นี่ไข่
ให้เบิ่งไข่นี่ไข่
ไข่อาทิตย์เดียวเลยครับนี่ อาทิตย์หนึ่ง
ยกไข่มาให้เบิ่งนี่พ่อแม่พี่น้อง
นี่ครับ นี่หมูไปเสียบไว้แล้วก็มี นี่พี่น้องนี่ หมูใด
มันสิฟักเลยตัวนี้ ออกแล้วตัวนี้
นี่ครับ ผมว่าท่านได้ไปเสียบนั่นหมูเสียบแล้วก็มี อาทิตย์เดียวเลยครับนี่ นี่ นี่ นี่ครับ เดี๋ยวผมก็สิเสียบคนเดียวบาทนี่ครับ ผมทายไปรอบนึงลืมบันทึกยังวะ ตั้งแต่เอาหอยมาเทแล้ว ตอนเอาลูกหอยมาเทเอาละ ตอนนี้ผมก็สิเสียบ เพราะว่าผมใส่ดินไว้ ใส่ดินไว้ใส่เสียบจังซี่ล่ะ จังซี่มันสิเป็นธรรมชาติดี แต่หมู่ที่ใส่น้ำ ไอ้ตะแกรงนั่น ที่มันไข่น้ำข้างผนัง นี่เดี๋ยวก็ ตกลงน้ำเอง นี่โอ้หลายอยู่ครับพี่น้องเอ้ย ตัวนี้ก็ไข่เขาแนวเปิดน้ำ นี่ ต้องเฮ็ดแนวเปิดน้ำใหม่ เอาตัวนี้มาให้มันเพาะ นี่ครับโอ้ยครับเป็น ถ้าเบิดนี่บ่น้อยแล้วนี่ นี่ตัวนี้แห้งลายครับเบิ่งไว้พี่น้อง นี่ครับอะเนี้ย เต็มเลย นี่แหละให้มันอยู่ไกลกันเนี่ยละ ป่านนี้ผมก็สิมา เอาหมู่นี้ลง นะครับ ผมก็สิลงใส่เข่งหน่อย ซื้อมาใหม่เลยเนี่ย คุ หมู่คู่นั้นมันมีตัวน้อยอยู่เดี๋ยวผมให้มันออกก่อน ออกแล้วผมจังสิเอาคู่ออกให้มันไต่ออกมันเริ่มไต่ออกแล้วนะ ใส่อันเดียวพอมั้ง อย่างไงเลย มันมีแตกนะ เรียบร้อยแล้วพี่น้องให้บัดนี้ ปุ่นอ่ะ นี่แม่ผมมาม่ามือนั่นแม่นี่ บ่กี่มือเองนี่ลูกหอยจูบ น้องเห็นบ่นี่ จักมือมัน ถึงจักมือเท่าถึง3-5 มือยัง นี่เห็นบ่ครับนี่ ลูกมัน ผมว่าเลี้ยงใหญ่ไวกว่าหอยเชอรี่หอยเชอรี่มันเป็นไข่เนาะ อันนี้มันเป็นโตไข่ออกมาเป็นโตเลย นี่น้ำข่างเห็นบ่นี่ ข้างผนังนี่ นี่นี่นี่ เห็นบ่นี่ นี่ข้างผนัง ลูกมัน นี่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  เอาไปมาสิเลี้ยงง่ายกว่าหอย เชอรี่ผมว่านี่มันก็บ่ถึง5 มื้อแหมเดี๋ยวมันไข่ อยู่ทางในท้องมันมาหอบผมสงสัย ผมเอามาลงปั๊บ มันสิไข่เลย ที่ผมไปงมมื้อนั่น
มันบ่ไข่ มันออกเลยออกลูกเลย
โอ้เว้าผิดสงสัยออกเป็นโตเลยล่ะมื้อนั้น
บ่สงสัยดอกอีนี้ หอยแนวนี้มันออกลูกเลย
หอยนี่มันออกลูกเป็นโต
บ่ไข่
มันบ่เป็นไข่ ไอ้น้อนี่นี่นี่เห็นบ่ครับ นี่ ใช่ล่ะ นี่ครับนี่นี่เอาขึ้นมาใส่แดด นี่จังเห็น ลูกมัน
บ่ได้ง่ายดอกขู่
นี่นี่นี่
<laughs> ผู้ออกบ่ได้ง่ายดอกขู่เออ
เท้าก็มีหอดสีทองมาออก
ปล่อยมันช่างมัน
มีหอดเชอรี่สีทองเอาไปไว้ฟังพุ่นแล้ว
นี่มีก็เก็บมาสิ
นี่ เชอรี่สีทองมื้อนั้นแหละมันติดลงมา
ติดมานำหอยจูบนี่ก็
นี่นี่ใหญ่ไวอีหลี เนี่ย มามื้อนั้นออกลูกเลยเป็นโตเลย เมื่อกี้มือเองมือที่ผมลงคลิปสีทองละเอามาลง
จะเบิ่งกล่องเบิ่งกล่องมันชัดบ่ พอยังยกมันหลาย
เชอรี่สีทอง ลูกมันเริ่มไต่ออกยังยาย
บ่แหงจับ
บ่ ให้จับหลายอีกใส่เบิ่ง
เฮ้ยแหงจับของที่มันออกแล้วโอเค
ใส่เบิ่งทางนี้เบิ่ง ทางก้นนี่ไหมทางข้างนี่อุ้ยแฮงจับหลาย บ่ได้คู่ดอก <laughs> มันยึดเหรอ
มันบ่ได้คุ
ยึดคู่เหรอให้มันใหญ่ค่อยออกคู่หลายอยู่ดอก
ที่มันออกแล้วนะแหงจับหลาย
พุ่น มันออกมาจับเต็มเลย ปวดน้ำตัวเหลืองแห่งคัก เมืองใหญ่ เอ้ย สิออกง่ายบ่น้อวะ เบิ่งแหน่ เต็มเลยลูกเพิ่น เดี๋ยวเขาก็ออกอีกแล้ว
ปล่อยเขาเดี๋ยวเขาก็ค่อยใหญ่ค่อยออก
แม่น
เอาก็แค่ ดูแลมัน จะปล่อยปละละเลย
แม่น